เดี๋ยวจะเปลี่ยนสาย แพหน้าจอของโน้ตบุ๊กตัวนี้นะครับ โน้ตบุ๊กตัวนี้คือ acer aspire สี่เจ็ดสองศูนย์ Z ปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือหน้าจอจะกระพริบ หน้าจอจะติดติดดับดับเพราะฉะนั้นเดี๋ยว เราซื้อสายมาแล้ว สายอยู่นี่ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยน วิธีการแกะโน้ตบุ๊ก Acer ก็ ก็จะมีหมุดหน้าจอพวกนี้ อันนี้เป็น น็อต ตำแหน่งเราต้องแกะหน้าจอออก ถ้าเราไม่แกะหน้าจอ เราก็จะเปลี่ยนสายไม่ได้ ตำแหน่งที่ต้อง เอาออกก็คือน็อตด้านหลัง น็อตด้านหลังนั่นเนี่ยจะมีน็อตอยู่ข้างหลังเห็นไหม เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราต้องแกะน็อตออกก่อน แล้วเราก็ ไปรื้อหน้าจอ ก็จะได้เปลี่ยนสายแพสายแพจะอยู่ตำแหน่งแถวๆนี้ ก็ลายออกเข้าไปนี่แล้วขึ้นไปด้านหลังของจอด้านหลัง ด้านหลังนั้นเพราะฉะนั้นเวลา เวลาเราทำเราต้องเปลี่ยนต้องแกะหน้าจอออกก่อน เราก็จะใช้ สกรูเนี่ยไข ไขน็อตด้านหลังหน้าจอออก แล้วก็ด้าน สองด้านกูไขออก เราไขน็อตเสร็จปุ๊บ เราก็จะถอดแบตออก หลังที่เราไขน็อตด้านหลังเสร็จแล้วเราก็จะมาแกะ แกะหน้ากากตัวนี้ออกก่อนแกะหน้ากากเนี่ย หน้ากากก็จะแกะออกมาปุ๊บ ก็จะเห็น นั้นสายแพรจะอยู่นี่เห็นสายแพรไหม แพรอยู่ใต้นี้แล้วมันลอดเข้าไปนี่ มันจะขึ้นไปด้านหลังของจอไปอยู่ด้านหลัง ปัญหาต่อไปของเราคือเราจะต้องไป แกะหน้าจอนี้ออก หน้าจอเนี่ยนะ เดี๋ยวเราจะได้ไปแกะด้านหลังเพื่อสายแพรเสียบด้านหลัง จุดนี้คือสาย สายแพรที่มันเป็นปัญหาอยู่ ดึงออกก่อนก็ได้ สายแพรจะอยู่ใต้นี้ เราพลิกนี้ออกเราจะเห็นสายแพร เราจะแกะคีย์บอร์ดออกก่อนจะได้จะได้ไม่เกะกะ คีย์บอร์ดแกะถอดออกง่ายๆมันจะมี แล้วมันจะมีสายสายแพรอยู่ ด้าน สายแพรเวลาออกเราก็ ง้างเชือกสายแพรก็จะหลุด เราไปข้างนอกก่อนจะได้ไม่เกะกะ เพื่อความสะดวกในการทำงานเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะถอดตัวนี้ออก เพื่อ เพื่อเราจะได้ไปต่อ เราดึงด้านหลังเราดึงนี่ออกก่อนจะได้ไม่เกะกะเวลาเราทำงาน เห็นไหม มันสายอยู่นี่สาย จะลิงไปมันจะมุดไปใต้ ต่อไปเดี๋ยวเราจะแกะหน้าจอเอาลูกยางนี้ออกก่อนมันจะมีลูกยางซ่อนอยู่น็อตอยู่ใต้ เราแกะลูกยางออก แกะลูกยางพวกนี้ออก ก็ออกได้เหมือนกัน ลูกยางออกเห็นไหม มันจะมีน็อตอยู่ใต้ลูกยาง ตำแหน่งนี้ก็เหมือนกันเราก็ลูกยางออกก่อน ถอดลูกยางออกให้ครบ แล้วก็มาด้านลูกยางอยู่ในตัว มันกรอบมาที่เดียวกันมันจะได้ไม่หาย <coughs> เสร็จแล้วก็ไขน็อต ไขน็อตได้ครบทุกตำแหน่ง เมื่อเราไขน็อตเสร็จไอ้ตัวนี้มันสามารถแกะออกได้เลย เห็นไหมมันเป็นแค่กรอบ พลาสติกเอาไว้กันหน้าจอเฉยๆเราก็ ค่อยๆแกะมันออกมา สามารถแกะออกมาได้เลย ที่หน้ากากของเราเนี่ยมันจะมีปัญหาอยู่ตรงนี้มันถอดไม่ออก เพราะฉะนั้นวิธีการที่เราต้องเอาน็อตตัวนี้ออกเพื่อเราจะได้ยกจอขึ้นได้นะ ยกจอขึ้นได้แล้วเดี๋ยวเราจะได้ถอดหน้ากากออกได้ ตัวนี้มันจะเป็นเขี้ยวอยู่ มันเขี้ยวไว้ล็อก เห็นไหมตอนนี้ก็มีสองด้าน มันจะเป็นเขี้ยวมันเป็นเขี้ยวพลาสติกอยู่ จะแข็งแรงหน่อย ถ้าเราตรงนี้ออกได้มันก็จะจบแล้ว มันก็จะเป็นเขี้ยวพลาสติก ตรงนี้จะเป็นเขี้ยวพลาสติกที่สวมตรงนี้ไว้เพราะฉะนั้นถ้าเราเขี้ยวสองฝั่งนี้ออกได้ปุ๊บมันก็จะยก ยกพลาสติกตัวนี้ออกมาได้เห็นไหม ยกมาแล้วหน้าจอมันจะเป็น เป็นหน้าจอที่เหลือด้านในอย่างนี้ เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะต้องเอา ยกแผงหน้านี้ออก เพื่อเราจะได้ถอด ถอดสายแพรสายแพรมันจะวิ่งไปนี่เห็นไหมจะวิ่งนี่เข้านี่ เราจะลอดเข้านี่เราไปด้านหลังจอ เพราะฉะนั้นเราต้องเอาหน้ากากตัวนี้ออกยกยกตัวนี้ขึ้น วิธีการที่จะเอาหน้ากากออกจากจอตัวนี้คือไขน็อตตัวนี้ออกเห็นไหม จะมีน็อตอยู่สองตัว น็อตตัวนี้กับอีกฝั่งหนึ่งก็คือ น็อตตัวนี้เดี๋ยวเราเอาน็อตตัวนี้ออก หน้ากากตัวนี้กับหน้าจอนี่มันก็จะจะแยกออกจากกันได้มันจะถอดออกได้ แล้วก็น็อตสองตัวที่ต้องถอดคือน็อตสองตัวนี้เห็นไหม สองตัวล่างนี้ด้วยเพราะเวลาเราแยกออกด้านซ้ายนี่ผมถอดแล้ว ก็จะเห็นตรงนี้ ด้านหลังก็เห็นมีสายมีอะไรอยู่ข้างใน งั้นเดี๋ยวเราจะต้องถอดน็อตด้านล่างนี้อีกสองตัว เมื่อถอดน็อตเสร็จปุ๊บ มันก็จะถอดจอออกได้ เห็นไหม ก็จะเห็นด้านหลังด้านหลังด้าน โอเคมันจะถอดจอออกได้เรียบร้อย ปัญหาตัวนี้มันติดอยู่ตรงนี้ มันมีสายไฟเลี้ยงอยู่นี้เดี๋ยวเราต้องถอดสลักนี้ออกเวลาเราถอดแล้วเนี่ยหน้าจอที่ได้จะเป็นอย่างนี้ ตัวนี้เป็นหน้ากาก น็อตเมื่อกี้อยู่ตรงนี้เราถอดตรงนี้ไปแล้ว ก็ได้ สายแพนอยู่ตรงนี้มันจะลอดไปใต้ นี่คือหน้าจอที่เราถอดแล้วนะ สายแพนจะเสียบอยู่ตรงนี้ตำแหน่งด้านหลังจอ อันนี้คือที่ที่ไฟเลี้ยงไว้ พอด้านล่างก็ลงมานี่แล้วมันก็ลอดลงมาที่ล่าง สายนี้มันจะลงมาที่เมนบอร์ดลงมาที่ตัวนี้ เดี๋ยวเราจะถอดตรงนี้ออกแล้วก็เปลี่ยนสายใหม่ เส้นนี้เป็นสายที่เสียที่ใช้ไม่ได้ ตึกมันจะหักอยู่ แถวๆนี้ เนี่ยนะแล้วก็เราก็ถอดออก แล้วก็สายใหม่มาเสียบแทนนี่เราเสียบเนี่ยตรงนี้ สายแพรตัวบนเนี่ย มันจะเสียบเข้าตรงนี้ เสียบเข้าตรงนี้ส่วนที่เลี้ยงไฟด้วยเดี๋ยวจะเข้ากับ เข้ากับตรงนี้ของจอหน้ากากจอ มันจะเอาไฟไปเลี้ยงที่กล้องด้วยกล้องหน้าจอไปด้วย เพราะฉะนั้น เดี๋ยวเราเสียบตัวนี้ เอาละอันนี้ผมเสียบเรียบร้อยแล้วปั๊บผมเปลี่ยนตัวใหม่อันนี้เส้นใหม่นะ เปลี่ยนเรียบร้อยปุ๊บ ดันเข้าไปเสร็จแล้วก็ใช้ เทปที่มันติดมาด้วยเนี่ยล็อกล็อกไว้มันจะได้แน่น ล็อกด้านหลังจอเดี๋ยวไฟเลี้ยงตัวนี้ไปเสียบกับจุดข้างบน แล้วก็มันจะมีเส้นล่างมันจะมีไฟเลี้ยงอยู่เส้น ไฟเลี้ยงเดี๋ยวเลยเข้าไปนี่ นะ เข้าไปเส้นนี้ เข้าเส้นข้างล่างมันจะมีกล่องอยู่เห็นไหม เราเสียบเข้าด้านล่าง เข้าต่อเข้าตรงนี้ อ่าอันนี้ผมต่อเรียบร้อยแล้ว ต่อเรียบร้อยแล้วก็จะเป็นอย่างนี้ ส่วนสายนี้เดี๋ยวเราจะไปเสียบกับเมนบอร์ด เพราะเดี๋ยวมันต้องไปลอดลอดไปใต้นี้ เข้าเมนบอร์ดด้านหน้า เพราะฉะนั้นด้านหลังก็ถือว่าเรียบร้อยไป เดี๋ยวจะประกอบหน้าจอเข้ากับ หน้ากากตัวนี้ ด้านหลังก็เสียบ ไฟที่ไปใช้เลี้ยงกล้อง ผมเสียบเข้าเรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้น เดี๋ยวด้านหลังประกอบเสร็จเดี๋ยวจะประกอบประกอบด้านหน้า คือต่อสายนี้เข้ากับเข้ากับจุดนี้เห็นไหม แล้วก็เดี๋ยวเราจะเอาไฟไฟเราเข้าไปเรียบร้อยแล้วก็เหลือหัวนี้หัวเดียว ที่ต้องเข้ากับเมนบอร์ดตรงนี้ตำแหน่ง นะ อ่าตอนนี้ผมต่อ สายเข้ากับเมนบอร์ดเรียบร้อยแล้วเสียบหัวนี้เข้าแล้ว ก็เดี๋ยวจะต่อสายนี้เข้าอย่างเก่า เสียบเข้าจุดเดิมของมันนะแล้วก็ เดี๋ยวจะเอาคีย์บอร์ดมาใส่ที่เก่า ตอนนี้กำลังลองเครื่องอยู่มันใช้ได้ป่ะ ปรากฏว่าสายที่เอามาเปลี่ยนใหม่โอเคใช้ได้ แต่ว่าปัญหาที่คนที่เป็นหน้าจอกระพริบเนี่ย ปัญหามันอยู่ที่สายแพรเส้นนี้ เพราะตอนนี้ผมเปลี่ยนสายแพรแล้ว ก็หน้าจอก็ทำงานปกติ ถือว่าโอเค เดี๋ยวก็จะประกอบคืนอย่างเก่า เดี๋ยวรอเครื่องบูตแป๊บนึง อ่านะเพราะนั้น ถือว่าหน้าจอใช้ได้ปกติแล้วนะ แสดงว่า <coughs> สายแพรของเราใช้ได้คุณภาพดี ซื้อมาจากพันทิปฝาก น้องไปซื้อมาให้ โอเคเดี๋ยวเราจะปิดเครื่องแล้วก็ประกอบกับอย่างเก่า ตอนนี้เราเปลี่ยนสายเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราก็จะประกอบคืนอย่างเก่า ประกอบคืนก็เหมือนตอนเริ่มต้นน่ะก็คือเราถอดชิ้นไหนก่อนชิ้นนั้นจะเป็นชิ้นสุดท้าย ชิ้นไหนถอดชิ้นสุดท้ายชิ้นนั้นต้องใส่ก่อน เริ่มประกอบคืนแล้วกัน